やれやれだぜ。
聖堂に戻り、己が身を守るのだ。表層よ、決心となれ。
สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับเกม Genshin Impact นะครับ ก็สำหรับเมื่อวานผมก็เล่น patch สองจุดสี่ นั่นแหละ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ แล้วก็มีงานเข้าด้วยตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยเช้ากับเย็นสองงานเลยนะฮะ ก็เลยอ่ะวันนี้ก็ของดละกันของเมื่อวานนะสำหรับวันนี้ก็มาพูดถึงตัวละคร Shenhe กันดีกว่า Shenhe เนี่ยถ้าใครที่ได้เล่นในตัวอย่างอย่าเพิ่งไปตัดสินเขาเพราะว่าในตัวอย่างเนี่ยถ้าเกิดใครที่ได้กดดูค่า stat ของตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาถูกปั้นมาให้เป็น support เองนั่นแหละก็เลยมองว่าทุกคนก็เลยมองว่าตัวละครตัวนี้ต้องเป็น support อย่าเพิ่งไปตัดสินใจนะครับเราต้องลองทดสอบดูก่อนซึ่งในดิสของผมก็มีคนคนหนึ่งเขาลองทดสอบดูใช่ใช่ใครว่าเป็น ดี พี เอส ไม่ได้เดี๋ยวกระโดดกัดคอให้ซะนี่ก็ Shenhe ก็สามารถเป็นตัวที่ทำ damage ได้แรงเหมือนกันสามารถเป็น ดี พี เอส ได้สองทางเลือกนะครับก็คือตีกายภาพกับตีน้ำแข็งนั่นเองตีกายภาพผมยังไม่เคยเห็นใครทำนะครับแต่ตีน้ำแข็งเนี่ยผมลองวิเคราะห์ดูแล้วด้วยตัวเองนะผมคาดว่าถ้าจะทำเซต artifact เนี่ยก็ควรที่จะเป็นอ่าสองน้ำแข็งสอง no base นะครับแล้วก็ถ้วยเป็นโบนัสความเสียหายน้ำแข็งเพื่อที่จะได้ boost ความเสียหายน้ำแข็งให้ได้แรงมากที่สุดนั่นเองก็สำหรับตัวละคร Shenhe นะครับสำหรับใครที่มีงบประมาณสูงพอที่จะปลดถึง ซี หก ได้ผมก็แนะนำให้ปลดถึง ซี หก ส่วนอาวุธถ้าถ้ายังไงเนี่ยอาวุธถ้าคุณอ่ะซิมตัวละครตัวนี้คุณจะขัดห้าก็ไม่มีปัญหาแต่สำหรับผมนะผมมองว่าอ่ะอาวุธเขาอ่ะแค่ อาร์ หนึ่ง ก็คือคุ้มที่สุดแล้วสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็สำหรับใครที่กำลังฟังอยู่นะครับแล้วก็กำลังมองว่าตัวนี้น่ากดไหมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ช่วยแนะนำให้คุณสามารถตัดสินใจได้ว่าเออตัวละครตัวนี้เหมาะสมไหมที่จะเอาเข้ามาในทีมของคุณ ใดๆเลยนะสำหรับผมถ้า ตู้ patch ต่อไปเขาไม่ประกาศว่ายาเอะจะมา ผมก็คงจะกดสุ่มนะตัวนี้แต่ ยาเอะจะมาผมก็เลยอ่ะเบรกไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดตัวนี้ rerun กลับมานะครับผมก็จะกดสุ่มเขามาไว้ในทีมสักหนึ่งตัวละครนะครับก็คือ ซี ศูนย์ นั่นแหละ ก็หนึ่งเลยตัวละครตัวนี้เนี่ยดีไซน์เขา ค่อนข้างที่จะละเอียดนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยงานที่ผมได้ทำไปก็คือการได้ลองวาด fan art เขาดู ซึ่งรายละเอียดตัวละครเขาเนี่ยละเอียดยิบมากจริงๆนะครับแค่วาดไปแค่ครึ่งตัวแต่รายละเอียดเขา สุดๆไปเลย นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเสียงพากย์ เสียงนักพากย์ญี่ปุ่นเนี่ย อ่าถ้าใครได้ดูเรื่องเฟดก็จะรู้จักเสียงคนคนนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบายครับผม
律令に従え。